ทางฝั่งราฝั่งไทยหรือต่างประเทศยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องบาจามันเส้นเก่าเส้นเดิมนะนี่ก็จะมาเทร้านะไร น้องแหล่เนาะกำน่องลาตีชาวลาใหญ่กับน้นองพวงชาวทองเนาะซอยกัน,น,กนเนาะน, <laughs> น,น้ <laughs> อ,นนอ,ะนองแหล่กับน้องลาตีน้องพวงอ๋อน้องพวงกับน้องแหล่มาทำกัน <laughs> <c oughs> อันนี้ก็ต้องมกคอยมีเล็กนะักก็ใส่ทีซีดๆหนึ่งๆแล้วก็ซานไม่ใส่ใส่ก้อนนเกี่อวความแรงแรงไป สบายดีน้องภูวงน้องลาตีไอโนสบายดี <c oughs> ยดลูกป้าก่อนจอกฮะลูกเ <c oughs> อาลูกไฟอนี่ฮะตอนนี้มันก็จอดเล็กเนาะจอดเล็กชิเทปูน <c oughs> มันแดดแห้ง เพิ่นจอดแล้วละกันสีนะั้นเพิ่นจอดแล้วละกันสีพากันกอยปูนกอยปูนละกันคอยทีสบายดีลูก ปีนหนามาพี่ลูกเดิึมมาว่าใหม่มาลูกมะเดี๋ยวมาก่อนสบายดีปาลุงก่อนลูกเดมาไว้เดิมาดีก่อนไว้สบายดีปาลุ่ม เห็นแล้วโนสบายดีป้าลุงบดีป้าลุงป้าลุงมื้อนี้ไอโน่กลับมาเฮ็ดเวียกซอยขอบ่ถ้า่ได้เครื่องนึงฮะ แดดแห้งพดเอ้โบดแบบนี้อายุคนโบดแบบนี้นะเททางอะนนี่ก้อยอยืนอกว่ะบอลนี่ก้อยยืนนอกโอ้ ฮันแ้ดฮันแรดก็อยู่วังเก่านี่บ่เตีเอาน้ำใส่อีกหน,นึนน่งอ่ะอืมแข็งแล้วโอ้สวยสีได้หอดพุน่นอ่ะพี่ช้อง

มือเฮ้อยันมือเฮ้องไล้มันกเบิงอาการก่อนมันอยากมันผดผดหายใจผดท่านี้ครับฮ่าอบอุแล้วครับเตรียมเลยกินข้าวบะยาทองกินตัมหมูปัตะ เออแซบได้จะมีพวพันมันน่ะขอปั้นเนี่ย้ะเชี่เมือเลี้ยงได้ได้ลูกน้อยมันน่ะลูกน้อยเออ เดี๋ยวคอปั้นเนี่ยจะคูนึงเพราะได้เรียงเมื่อวานหนี่ง,งนนกับมื่อเอาน้ำแม่เนาะไก่ผูกตัวหนึ่งเย็นเย็นแล้วมีแหงเลยห่วยวน้ำนไหลออกบ่อทางนี้เฮ้ยน้ำไหลมาใสาเบิ่งเดอสายไฟเด้อ คหลายก้หินแทนเนาะเอาใส่ทางกลางมาเด้น้ำมาเจาะทางกลางมาแทนแล้วก็ใส่อืมหันจางบุหรีนี้โอ้ปูนหลาเอาอีกรอบหนึ่งแหละเอาเหินอีกรอบหนึ่งเอาเหินใส่ก่อนเพราะปูนมันลายกว่นหินแทนะ รอหนึ่งเต็มเต็มพดอ,อดีไปดินางนกูไปอ,อันนี้ก็ส่วนหินไปใส่อีกเนะบอปูนมันลายกว่าหิน เอาเอาเหีนใส่กออ้อนได้นี่เาเียเ็เอใส่เาใส่ทางดีงก่อนอยาททองใส่สดนี่ก่อนเนี่ย <c oughs> เออบ่อนมันบดเต็มนะเออใส่ตัวมันเต็มค่ะสี่โมงมันแดดพอดกันเลยพากันหยุดพอเห็ด <c oughs> แล้วก็เอจยเจอ,เจอ,เจอลงจังหน่อยก็แล้วสามท,ทีคนเนาะสวยันเห็ด เอาออกเลยแล้วว่าใหม่ตัวนั้น้เนาะเอาเห็ดยังนะบุษยใส่ร้ายก็ได้ยายทองก็สียเลยอะไรพี่น้องเลย ทโมงเอเอาหินลงมาเสร็จลายๆเออเอาหินถลงมาเงินงน้องทงกลับมาซอยเนาะสบายดีน้องทง ตักน้ามากเทอเปลี่ยนเนาะจะหน่อยใส่ซามจ้าหน่อยใส่พืชเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา

oh é my uma... มันสูงเนาะทางมันสูงก็เลยเห็ดสูงนั่นทางคันเห็ดต่ำร้ายกนเมื่อหนาเขาจะเห็ดทางใหม่อนจะเห็ดสูงขนาดก็ยังไม่เลยหยกสูงให้เพื่อน ใช้ทางไนบ์ไเนี่ยวแลแวกก็ส่วนกีดินมาปกกันนะแค่ม,มันก็นได้ กำลัง <laughs> กำลังสิว่าโอ้สิเ <laughs> ด็ทองแล้วไม่จะมั่มนะ <c oughs> น้่อยู่ในอันเด็กตาลดได้ลูก แกแกไ่ไหนแม่ไข่หามัเอามาผิดแม่ใครใหมาลูกมา

Nhông bố lại <laughs> Các bạn nhà đăng kí cho kênh lalaschool không ค่อยบอกให้พ่อจะหาพ่อไปจหบก่